สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงใหม่มาเสนอ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคำพูดที่ว่า ใจดีกับตัวเองหน่อย เพราะโลกนี้ก็ใจร้ายมากพอแล้ว แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
เรามักจะคิดกันนะครับว่าการนอนหลับเนี่ยก็เป็นแค่การพักผ่อนธรรมดาธรรมดา เป็นช่วงที่ร่างกายไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับ การนอนเนี่ยคือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดสำหรับสุขภาพของเราเลยก็ว่าได้ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมมันถึงเป็นเหมือนพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะฮะ เราจะขอเริ่มต้นด้วยคำพูดที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ แล้วก็อาจจะคาดไม่ถึงสักหน่อยจากแหล่งข้อมูลของเรากันเลยครับ นี่คือผลกระทบที่น่าตกใจมากครับ คือผู้ชายที่นอนแค่คืนละ 5 ชั่วโมงเนี่ย จะมีขนาดอัณฑะที่เล็กกว่าคนที่นอน 7 ชั่วโมงขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือ ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของพวกเขาเนี่ยจะลดลงไปอยู่ในระดับเดียวกับคนที่มีอายุมากกว่าถึง 10 ปี พูดง่ายๆก็คือการอดนอนเนี่ยมันทำให้อายุร่างกายของผู้ชายแก่ลงไปเป็น 10 ปีเลยทีเดียวครับ มาเข้าเรื่องแรกกันเลยครับ สัญญาณเตือนที่น่าตกใจ มาดูกันว่าการนอนหลับเนี่ยมันส่งผลกระทบกับร่างกายของเราทั้งระบบได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับว่าการปรับเวลาออมแสงหรือ Daylight Savings Time เนี่ยมันก็เหมือนกับการทดลองขนาดยักษ์ที่เราทุกคนถูกบังคับให้เข้าร่วมโดยไม่รู้ตัว ซึ่งการทดลองนี่แหละครับที่เผยให้เห็นเลยว่าการนอนที่หายไปแค่ชั่วโมงเดียว มันสำคัญขนาดไหน และนี่คือผลลัพธ์ครับ น่าทึ่งมาก ลองดูที่กราฟนี้นะครับ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ตอนที่เรานอนน้อยลงแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย อัตราการเกิดภาวะหัวใจวายกลับพุ่งสูงขึ้นถึง 24%แต่พอถึงฤดูใบไม้ร่วง ที่เราได้นอนเพิ่มขึ้นมา 1 ชั่วโมง อัตรากลับลดลงถึง 21%นี่มันคือความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ระหว่างการนอนกับสุขภาพของหัวใจ รู้ไหมครับว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์ภูมิคุ้มกันที่เก่งมากๆเลย ชื่อว่าเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติ หรือ NK cells ครับ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆ ว่ามันเป็นเหมือนหน่วยสืบราชการลับของร่างกาย ที่คอยตรวจจับแล้วก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตราย อย่างเช่น พวกเซลล์มะเร็งนั่นเอง แล้วถ้าเรานอนไม่พอล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แค่คืนเดียวครับ ที่นอนไปแค่ 4 ชั่วโมง ประสิทธิภาพของเซลล์นักฆ่าพวกนี้ลดลงฮวบไปเลยถึง 70%โห ลองนึกภาพตามนะครับ นี่มันคือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องที่รุนแรงมาก ซึ่งเกิดจากการนอนไม่ดีแค่คืนเดียวเท่านั้นเอง คือความเชื่อมโยงระหว่างการอดนอน ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง แล้วก็ความเสี่ยงโรคมะเร็งเนี่ยมันชัดเจนมากซะจนองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยถึงกับจัดให้การทำงานกะกลางคืน ซึ่งมันไปรบกวนการนอนหลับของเราเนี่ยเป็นสารที่อาจก่อมะเร็งได้เลยนะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องสมองบ้างครับ ประเด็นที่ 2 สมองของเราเมื่อไม่ได้นอน โดยเฉพาะราคาที่ต้องจ่ายของการโต้รุ่งเพื่ออ่านหนังสือสอบเนี่ยมันเป็นยังไง มีการทดลองหนึ่งครับเขาแบ่งคนเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้นอนเต็มอิ่มเลย ส่วนในกลุ่มหนึ่งอดนอนทั้งคืน วันต่อมาทั้งสองกลุ่มต้องมาเรียนรู้ข้อมูลชุดใหม่ๆ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่อดนอนมีความสามารถในการสร้างความทรงจำใหม่ลดลงไปถึง 40%เลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันคือความแตกต่างระหว่างการสอบได้คะแนนเต็ม กับการสอบตกเลยทีเดียว แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ก็เพราะว่าเมื่อเราไม่ได้นอนส่วนของสมองที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสที่มันทำหน้าที่เหมือนกล่องรับข้อมูลเนี่ย มันจะไม่สามารถรับข้อมูลใหม่ๆได้อีกต่อไปครับ คือมันเหมือนกับกล่องจดหมายที่เต็มแล้ว พอมีข้อมูลใหม่เข้ามา มันก็ถูกตีกลับทำให้เราไม่สามารถบันทึกประสบการณ์ใหม่ๆ ไว้ในความทรงจำได้เลย งั้นในทางกลับกันล่ะครับ การนอนหลับช่วยบันทึกความทรงจำได้ยังไง มาดูเรื่องการย้ายไฟล์ยามค่ำคืนของสมองกันในประเด็นที่ 3 ครับ ในช่วงที่เราหลับลึกเนี่ยครับมันจะเกิดคลื่นสมองที่ทรงพลังมาก ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆ กับกลไกการย้ายไฟล์เลย มันจะย้ายความทรงจำของเราจากแหล่งเก็บข้อมูลระยะสั้นที่มันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ไปยังแหล่งเก็บข้อมูลระยะยาวที่ถาวรในสมองแทนทำให้การเรียนรู้ใหม่ๆของเราเนี่ยถูกบันทึกเก็บไว้อย่างปลอดภัยนั่นเอง กลับมาที่เรื่องของร่างกายกันอีกครั้งครับ ในประเด็นที่ 4 เราจะมาดูการป้องกันร่างกายยามค่ำคืนกัน แล้วมาดูกันว่าการอดนอนเนี่ยมันส่งผลลึกลงไปถึงระดับรหัสพันธุกรรมของเราได้ยังไง มีการศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าการนอนแค่คืนละ 6 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลา 1 สัปดาห์ทำให้การทำงานของยีนในร่างกายของเราผิดเพี้ยนไปมากถึง 711 ตัวครับ 711 ตัวเลยนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก และที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือ ในบรรดายีนที่ทำงานผิดเพี้ยนไปเนี่ยยีนดีๆ ที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันกลับถูกปิดการทำงานลง ในขณะที่ยีนร้ายๆ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมเนื้องอก การอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ความเครียด กลับถูกเปิดการทำงานขึ้นมาแทน นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการอดนอนเนี่ยมันส่งผลเสียต่อร่างกายเราลึกถึงระดับ DNA เลย เอาละครับ หลังจากฟังข้อมูลที่น่ากังวลกันมาเยอะแล้ว มาถึงประเด็นสุดท้ายกันดีกว่าครับ นั่นก็คือเคล็ดลับเพื่อการนอนที่ดีขึ้น เราจะมาดูวิธีทวงคืนการนอนหลับที่มีคุณภาพของเรากัน จริงๆ แล้วมีคำแนะนำที่สำคัญที่สุดอยู่ 2 ข้อครับ ข้อแรกเลยก็คือความสม่ำเสมอครับ พยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกๆวัน ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เพราะความสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้การนอนของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้น ส่วนข้อ 2 ก็คือทำห้องให้เย็นครับ ร่างกายของเราต้องลดอุณหภูมิแกนกลางลงนิดหน่อยเพื่อที่จะเริ่มหลับได้ ดังนั้นอุณหภูมิห้องที่ประมาณ 18 องศาเซลเซียสเนี่ยถือว่าเหมาะสมที่สุดเลย แล้วถ้าเกิดเจอปัญหาที่หลายคนเป็นกันบ่อยๆแล้วครับ คือนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง จะทำยังไงดี เหตุผลก็คือสมองเราเนี่ยมันได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงเตียงนอนเข้ากับการตื่นอยู่ไปแล้วครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องทำลายความเชื่อมโยงนี้ ถ้าหากว่านอนไม่หลับเกิน 20 นาที ให้ลุกออกจากเตียงเลยครับ ไปทำอะไรเบาๆที่ห้องอื่น แล้วค่อยกลับมาที่เตียงอีกครั้งเมื่อรู้สึกง่วงจริงๆเท่านั้น วิธีนี้จะช่วยสอนสมองเราใหม่ว่า เตียงคือสถานที่สำหรับนอน ไม่ใช่ที่สำหรับนอนไม่หลับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะเน้นย้ำในวันนี้ก็คือการนอนหลับเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกฟุ่มเฟือยนะครับ แต่มันคือความจำเป็นทางชีววิทยาที่เราขาดไม่ได้ และต่อรองไม่ได้โดยสิ้นเชิง การนอนหลับก็เหมือนกับระบบช่วยชีวิตที่คอยซ่อมแซมทั้งร่างกายและสมองของเราในทุกๆ คืน และอาจจะพูดได้เลยครับว่ามันคือความพยายามที่ดีที่สุดของธรรมชาติ ในการมอบความเป็นอมตะให้กับเรา ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะทวงคืนสิทธิ์ในการนอนหลับอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด หรือถูกมองว่าเป็นคนขี้เกียจอีกต่อไปคำถามสุดท้ายก็คือ เราพร้อมที่จะหันมาใช้พลังพิเศษที่ทุกคนมีอยู่แล้วนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดของตัวเองแล้วหรือยัง
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่าใจดีกับตัวเองหน่อยนะ ซึ่งเกี่ยวกับคนที่มีภาวะเข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไป หรือคนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากจนละเลยความรู้สึกของตนเอง อย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี รักษาสมดุลไว้จะดีกว่าค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตนเองบ้าง ไม่มากไป ไม่น้อยไป พอดีพอดี แล้วฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
วันนี้หนักมากใช่ไหม ที่ต้องถามตัวเองแบบนี้ ทำไมยังต้องสู้ต่อไป ทั้งที่ใจมันล้าเต็มที ไม่ต้องฝืนยิ้มทุกวัน ไม่ต้องทำเหมือนว่าโอเค บางครั้งใจได้พักสักวัน ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สุดแล้ว ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนใคร ขอแค่เป็นคนที่ยังอยู่กับใจ ของตัวเอง ใจดีกับตัวเองเถอะนะ โลกนี้มันก็ร้ายพอ แล้ว ไม่ต้องแข็งแรงทุกเวลา แค่ไม่หายไปจากใจเราเองก็พอ อย่าลืมยิ้มให้คนในกระจก เธอผ่านมามากกว่าที่ใครจะเข้าใจใจดีกับตัวเองหน่อยนะ เพราะโลกนี้มีคนใจร้ายมากพอแล้ว บางวันก็อยากจะร้องไห้ ไม่ต้องอายที่จะอ่อนแอ บางครั้งคนแข็งแรงที่สุด ก็ยังมีวันที่ล้มลงเหมือนกัน อย่าโทษตัวเองอีกเลย เธอก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่เธอเป็น มันก็เพียงพอ อย่าให้คำของใครมาทำร้ายใจ ให้เวลารักษาหัวใจ ไม่ต้องเร่งให้ดี แค่ค่อยๆไป วันหนึ่งเธอจะเห็นแสงใหม่ จากตัวเธอเอง ไม่ใช่ใครอื่นเลย ใจดีกับตัวเองเถอะนะ โลกนี้มันก็ร้ายพอแล้ว ไม่ต้องแข็งแรงทุกเวลา แค่ไม่หายไปจากใจเราเองก็พอ อย่าลืมยิ้มให้คนในกระจก เธอผ่านมามากกว่าที่ใครจะเข้าใจใจดีกับตัวเองหน่อยนะ เพราะโลกนี้มีคนใจร้ายมากพอแล้ว เธออย่าซ้ำเติมตัวเองเลยนะ เธอคือคนที่น่ารักที่สุดแล้ว